มีทีมงานของ Cryptomind อย่างน้องกริดเนี่ยเขาก็ไปทำ GuildFi เขาบอกเขาต้องการเป็น Curator ให้กับเกม NFT เพราะว่าตอนนี้มันออกมาเยอะ แล้วมันกลายเป็นว่าคนก็ไปเลือกเล่นตัวที่อาจจะใช้คำว่า high risk high return อ่ะฉะนั้นเขาก็เลยทำตัวเป็น Curator ถาม Cryptomind แล้วกัน เพราะว่าใกล้ชิดคุณซันเจใกล้ชิดกับทีมที่ทำ GuildFi ใช้วิธีการ curate ยังไงครับเพราะเกมมันมีเยอะ
คือ จริงๆ ตอนนี้ที่เขา curate กันนะครับ ทาง GuildFi ก็จะมีทีม Researcher อยู่ ก็ประมาณสัก5-6 คน แล้วก็จะมีทีมเกมเมอร์อยู่ด้วย ทีนี้ทีมเกมเมอร์ก็จะมีหน้าที่ครับ
ครับ
ตอนนี้ยังใช้คนอยู่นะ ไม่ได้เป็น AI มานั่ง curate เกม คือตอนนี้เนื่องด้วยว่าเกมมันจะค่อนข้างต้องมี framework กับพี่หนุ่ยว่า
อืม
เกมไหนเล่นแล้วดีไม่ดี work สนุกไม่สนุก ก็คือเขาจะมีการวิเคราะห์เกมตั้งแต่เริ่มเลยว่านักลงทุนเกมนี้คือใครเหรียญมันมี token economic ยังไง ความสนุกเกมมีมากน้อยขนาดไหน เป็นเกมอยู่ใน sector ที่น่าสนใจหรือเปล่า เกมมีนักพัฒนาเป็นใคร
อืม
มีประสบการณ์หรือเปล่า เคยทำงานด้านนี้ จริงๆเขามีประมาณแบบ30 แบบ criteria ที่เขาจะนั่งต้อง
อา
วิเคราะห์กันอยู่ว่าเกมนี้ไปได้ไปไม่ได้ คือตอนนี้เนื่องด้วยว่าเกมดอกออกเป็นเหมือนดอกเห็บแล้วผมพูดได้
อืม
คืออย่างน้อยถ้าการ curate เกมเนี่ยมันทำอะไรครับพี่หนุ่ยคือว่าอย่างน้อยอย่างในมุมคนเล่นแล้วกันเราก็ยังสบายใจได้ว่าเกมเนี่ยมันมีคุณภาพจริงแล้วกัน คือถ้าเราไปหาเกมเล่นเองอ่ะบางครั้งอาจจะไม่รู้ว่ามันมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพแล้วมันก็พูดยาก แต่ถ้าเรามา
อืม
ผ่านแพลตฟอร์มตรงนี้ก็รู้ว่าเกมเนี่ยมีเป็นของดี นอกจากการ curate เกมเขาก็จะมีการทำเรื่องของ Scholar ก็คือว่าเหมือนเป็นระบบนายทุนน่ะแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเห็นเขาก็จะมีเรื่องของการทำcurate อีกว่าไอ้ทำเป็นเขาเรียกเกม ID GameFi ID แล้วกัน สมมติพี่หนุ่ยใช้เวลาเยอะใน Axie อย่างเงี้ยก็จะมีการ connect wallet ของพี่ผ่านตัวแพลตฟอร์มของ GuildFi อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะได้
อ๋อ
พวกผลตอบแทนมากขึ้นแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆเงี้ย
เหมือน Steam อันนี้ก็เป็นอีกวิธีคิดหนึ่งสำหรับการจะโล้ไปกับคลื่นเทคโนโลยีใช่ไหมพี่บิดไม่ใช่ว่า
ใช่
ต้องไปเสี่ยงลงทุนเป็นแมงเม่าวิ่งเข้ามาเท่านั้นเราเป็นต้นทางได้แต่สมองเราเนี่ยต้องคิดให้เต็มที่เอาให้มันครีเอทิฟจัดจริงๆอันนี้แก้ปัญหาไหม
ใช่ ถ้ามี curator เนี่ยพี่เองพี่ยังมองว่าถ้าออกแบบ curator ไม่ดีตัวมันเองเนี่ยก็จะเป็นปัญหากับ system เหมือนกันนะครับแต่ว่าในไอเดียพี่คิดว่า มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่มันควรจะมี curator แต่ว่า curator ต้อง
อืม
ไม่รวมเอาอำนาจมาอยู่ที่ตัวเราแล้วกลายเป็นว่าพอเรามีอำนาจในการชี้ถูกชี้ผิดแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาหาใครที่อยากจะขึ้นกระดานของ
อืม
GuildFi ต้องมาหาเราอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยพี่อาจจะมองต่างไม่รู้นะยังไม่เคยคุยว่าโมเดลคือยังไงแต่อันเนี้ยอาจจะขอคอมเมนต์ไว้ก่อนแต่คิดว่า
อา อาเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
initiative อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าคนเนี่ยเข้ามาแล้วแบบไม่ได้มีความรู้เลยเนี่ยอาศัยคนที่มีความรู้เนี่ยย่อมดีกว่าแต่แค่กังวลแค่นี้แหละว่าคนที่มีความรู้นั้นน่ะถ้าเขาอยู่ในตลาดนานๆน่ะโดยที่เขา รวมอำนาจไว้เนี่ย ในสิ่งที่เราเคยเจอมาแรกๆอ่ะมันจะโอเค แต่ใน long term เนี่ยพออำนาจมันอยู่ที่ตัวเองเยอะๆอ่ะมันจะทำให้หลักคิดของคนกลุ่มนั้นน่ะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรา delegate power เนี่ยมันจะทำให้ใน
อืม เข้าใจแล้ว
long term เนี่ย GuildFi เองเนี่ยน่าจะอยู่ไปได้ยาว
ถ้าคุณจะรักการเล่นเกมแบบได้เงินจริงๆ คุณก็ควรจะผ่าน Curator จะด้วยเจ้าไหนก็แล้วแต่จะ GuildFi ของไทยที่เพิ่งปรากฏขึ้น หรือว่าจะมีคำแนะนำอะไรก็ศึกษากันเยอะๆแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่แล้วในทุกๆการลงทุน แต่ลดความเสี่ยงได้ด้วยความรู้ คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ